ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับน้านัสเซอร์ ยีหมะครับ
สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ พี่น้องที่ชุมนุมอยู่ที่สะพานชมัยมรุเชฐ ทั้งพี่น้องคปท.สปปส.พี่น้องกองทัพธรรม ดีพี่น้องทางบ้านทุกท่านทั้ง ที่ประเทศไทยของเราแล้วก็พี่น้องที่ติดตาม การไลฟ์ อยู่ที่ต่างประเทศ น้องกิตเตรียม เขาเรียกอะไรนะปี๊บใช่ไหม เขาเรียกเตรียมปี๊บมาประกอบ การพูดจาปราศัย วันนี้เรา ไป ยังสำนักงานอัยการสูงสุดตั้งแต่เช้า ออกจากนี่ 9 โมงตรง ไปถึงสำนักงานอัยการสูงสุด เวลา 10 นาฬิกาเศษๆตามที่เราได้ พูดชี้แจงเมื่อคืนว่าเราจะไปยื่นหนังสือเพื่อยืนยันว่าให้ สำนักงานอัยการสูงสุดนำตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตร ที่ถูกแจ้งข้อหามาตรา 112 นั้น ไปยื่นฟ้องต่อศาล ซึ่งจะครบ กำหนดเวลาในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 29 พฤษภาตามที่ได้มีการขยายเวลา เราได้ไปยื่น กับโฆษกของสำนักงานอัยการสูงสุด2ท่าน แต่ หลังจากเราไปยื่น โดยเหตุผลที่เราไปยื่นนั้นทางสำนักอัยการสูงสุดก็ รับ ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนห่วงใย ในสิ่งที่พี่น้องประชาชนคาดหวังว่าจะร่วมกันรักษากระบวนการยุติธรรม จะเอาคนที่ทำผิดไม่ว่าเรื่องใดๆเข้าสู่กระบวนการ แต่พี่น้อง เรามีข่าวมาว่าล่าสุด นักโทษชายทักษิณชินวัตร ข่าวเมื่อตอนช่วงค่ำๆที่ผ่านมา ว่านักโทษชายทักษิณชินวัตร ซึ่งพรุ่งนี้อัยการถ้าไม่มีการเลื่อนนำตัวส่งฟ้องนั้นต้องนำตัวนักโทษชายทักษิณไปยังศาลอาญาเพื่อส่งฟ้อง แต่ล่าสุดเมื่อ ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา นักโทษชายทักษิณ แจ้งให้กับ ทีมทนายความ ว่า ตัวเองติดโควิด ไม่สามารถที่จะไปรายงานตัวต่ออัยการในวันพรุ่งนี้ได้ตบมือแสดงความเสียใจให้กับนักโทษชายทักษิณหน่อยครับ เสียใจที่นักโทษชายทักษิณ อ้างว่าติดโควิดอีกแล้ว ถ้าพี่น้องจำได้ก่อนหน้านี้ ช่วงที่จะกลับมาประเทศไทยเพื่อมารับโทษ นักโทษชายทักษิณก็ละล้าละลังในการจะกลับมา ในช่วงที่ยังเจรจาต้าอวยตกลงกันไม่ลงตัว ก็อ้างว่าติดโควิด และหนึ่งในเหตุผล ของการอ้างคำว่าป่วย เพื่อสำแดงตอนออกมาจากการถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนั้น ก็คือเหตุผลว่า เป็น อาการที่สืบเนื่องมาจากโควิดจนนำมาสู่การเป็นข้ออ้างที่ไปนอนยังโรงพยาบาลตำรวจพี่น้องจำได้ไหมครับ วันนี้เอาอีกแล้ว วันนี้เอาอีกแล้ว พรุ่งนี้จะต้องถูกส่งตัวเพื่อฟ้อง หากไม่มีการเลื่อน วันนี้ก็สำแดงฤทธิเดชสำแดง ความเป็นนักโทษชายที่บิด ไปบิดมา สำแดงความขี้ขลาดให้เห็น ขี้ขลาด เฉยๆไม่ได้ คนอย่างนักโทษชายทักษิณนี่ต้องใช้คำว่าขี้ขลาดตาขาวถูกต้องไหมครับพี่น้อง ทำไมผมถึงบอกว่าขี้ขลาดตาขาว สิ่งที่คปท.สปปส.กองทัพธรรมไปยื่นเรื่องต่อสำนักงานอัยการสูงสุดวันนี้ก็คือไปทำหน้าที่บอกให้อัยการทำหน้าที่ในฐานะทนายแผ่นดินแล้วนำตัวนักโทษชายทักษิณไปขึ้นสู่กระบวนการศาล หากนักโทษชายทักษิณไม่ผิด หากนักโทษชายทักษิณคิดว่าเรื่องที่ตัวเองพูด ที่ต่างประเทศนั้นไม่เข้า112นักโทษชายทักษิณก็ไปสู้ ในทางศาลไปสู้แล้วเอาหลักฐานมายืนยันถูกต้องไหมครับพี่น้อง แต่นี่คุณกลัวตั้งแต่หัววันเลย กลัวแม้กระทั่งการนำตัวไปส่งฟ้องศาล คนแบบนี้ถ้าไม่เรียกว่าขี้ขลาดตาขาวจะเรียกว่าอะไรถูกต้องไหมครับพี่น้อง ผมเลยเอาปี๊บมา เป็น ของเยี่ยมไข้นักโทษชายทักษิณ ฝากไปกับการ พูดจาปราศัยว่าก็ในเมื่อขี้ขลาดตาขาวคนแบบนี้ก็ต้องสวมปี๊บเพื่อ เยี่ยมไข้ คุณไม่มีอะไรที่เหมาะสมกว่านี้แล้วครับนักโทษชายทักษิณ คุณ บิดเบือนกระบวนการยุติธรรมคุณแก้ไขกฎระเบียบคุณใช้ลิ้วล้อบริวารทำให้ตัวเองไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียว วันนี้คดีอีกคดีหนึ่งที่คุณจะต้องเข้าสู่กระบวนการ คุณก็กำลัง เสมือนหนึ่งประวิงคดีเพื่อให้ตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องถูกดำเนินคดีอย่างยาวนานที่สุดถูกต้องไหมครับพี่น้อง เอาละ นักโทษชายทักษิณชินวัตร คุณอ้างว่าป่วยโควิด ปัจจุบัน โรคโควิดมันไม่ได้ร้ายแรงเหมือน 3-4 ปีที่ผ่านมาถูกต้องไหมครับพี่น้อง โรคโควิดปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุข บอกว่าเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงตั้งแต่ปี 65 คือ 2 ปีที่แล้วครับพี่น้องครับ โรคโควิด เป็นโรคประจำถิ่นหลังจากที่มีคนติดอย่างทั่วถึงและได้รับการฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ถือว่าเป็นโรคที่คล้ายๆกับพวกเราเป็นหวัดรายวันเพราะฉะนั้นแล้วการอ้าง คำว่าป่วยโควิด ดูจะ เป็นเหตุที่สมเหตุสมผลเวลาอ้างต่ออัยการแต่ไม่สมเหตุสมผลกับความนึกคิดของพี่น้องประชาชนถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้านักโทษชายทักษิณติดโควิดวันนี้ ย้อนไปก็คือ4วัน3วันก็คือวันเสาร์ วันนี้วันอังคารวันจันทร์วันอาทิตย์4วัน ผู้ที่ร่วมรับประทานอาหารกับนักโทษชายทักษิณ คนที่นั่งใกล้ที่สุดก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา รับประทานอาหารแล้วพูดคุยบนโต๊ะ รับประทาน น้ำลายกระเด็นใส่ เชื้อโควิดกระเด็นใส่พรุ่งนี้ผู้ว่าอย่าลืมไปตรวจด้วยนะครับ เพราะโรคโควิดมันเป็นโรคที่ติดต่อทางระบบ ทางเดินอาหาร ถ้าผู้ว่าไม่ไปตรวจ คนข้างเคียงที่นั่งรถตู้ที่นั่งเครื่องบินส่วนตัวที่อยู่ในขบวนของนักโทษชายทักษิณก็ไปตรวจด้วยจงไปตรวจอย่าทำตัวเป็นพาหะของสังคมครับ เพราะ ถ้าคุณบอกว่าโควิดไม่สามารถที่จะไปรายงานตัวกับ อัยการสูงสุดได้ก็เท่ากับว่าคนที่อยู่ในพื้นที่ ที่อยู่ในวงจำกัดในวันเสาร์ที่เจอกันทุกคนก็มีความเสี่ยงที่จะต้องติดโควิดจากนักโทษชายทักษิณเช่นกันครับ เราพอจะทราบกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่า กรณีของวันพรุ่งนี้ แม้ทักษิณชินวัตรหรือนักโทษชายทักษิณไม่อ้าง กรณีของการ มีปัญหาทางด้านสุขภาพหรืออ้างเรื่องโควิดก็จะมีข้ออ้างอื่นๆ 3-4 ข้อซึ่งเมื่อคืนผมพูดไปแล้วว่า 1 คือเรื่องของการ ขยายเวลาร้องขอความเป็นธรรม เรื่องของ หลักฐานเพิ่มเติมใหม่ 3-4 ข้อนี้จะเป็นเหตุผลในการที่จะขยายเวลาเพิ่มเติม เพราะหลายๆคนที่อยู่ในแวดวงการเมืองแวดวงกฎหมายทราบกันดีว่า กฎหมายให้สิทธิ์ผู้ต้องหา ในการขอขยายเวลา ในการนำตัว นักโทษนำตัวผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องต่อศาลโดยที่ไม่มีกำหนดระยะเวลาเพียงแต่ให้มีเหตุและผลที่พอเหมาะพอควรและเป็นเหตุผลที่รับฟังได้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ถ้าเรามีจิตมีใจที่เป็นธรรม ซึ่งเราเป็นคนที่มีจิตมีใจที่เป็นธรรมอยู่แล้ว ปกติ คนที่ป่วยแล้วอ้างว่าเป็นโควิดนั้น จะใช้ระยะเวลาในการพักฟื้น และเชื้อหายจากการเป็นเนี่ยไม่น่าจะเกิน1อาทิตย์ถูกต้องไหมครับพี่น้อง1อาทิตย์ข้างหน้า สำนักงานอัยการสูงสุดต้องมีคำตอบกับพี่น้องประชาชนว่าหลังจากนักโทษชายทักษิณชินวัตรหายป่วยจากโควิดจะนำตัวไปส่งฟ้องศาลวันไหนถูกต้องไหมครับพี่น้อง เพราะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการขยายเวลาแล้ว เป็นเรื่องของการอ้างเรื่องสุขภาพไม่สามารถมาพบ พนักงานได้29 30 31ไม่เกินวันที่5อย่างน้อยต้องนำตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตร ไปส่งฟ้องศาล แล้ววันนั้นถ้าเราดูท่าที เราดูแล้ว มันเหมือนจะเป็นการประวิงเพื่อยืดเวลาไปเรื่อยๆพี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรมคงได้ไปเยี่ยมสำนักงานอัยการสูงสุดอีกครั้งหนึ่งครับ ไปแบบนี้แหละไปแบบที่เราไปวันนี้ ไปเพื่อไปยืนยันว่าอย่า ทำให้กระบวนการยุติธรรมมันไม่มีศักดิ์ศรีอย่าทำให้กระบวนการยุติธรรมมันไม่ศักดิ์สิทธิ์อย่าทำให้คนคนเดียว ทำลายกระบวนการยุติธรรมถูกต้องไหมครับพี่น้อง นี่ก็พูดเรื่องนักโทษชายทักษิณ ไปพอสมควร วันนี้มีสองเรื่องปนกัน ในแวดวงทางการเมือง จะไม่พูดเลยเสียก็ไม่ได้ เพราะบุคคลนี้ก็ถือว่าเป็น ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนแมวเก้าชีวิตคนคนหนึ่งเหมือนกัน ก็คือนายวิษณุเครืองาม นายวิษณุเครืองาม สมัยรัฐบาลทักษิณ1ทักษิณ2ก็เคยร่วมวงไพบูลย์กับรัฐบาลชุดนี้ เป็นเลขาธิการคณะรัฐมนตรีจนนำมาสู่การได้เป็นรองนายก พอหมดยุคทักษิณก็หายไปพักหนึ่ง พอลุงตู่มาเป็น รัฐบาล พี่น้องจำได้ใช่ไหมครับ พอลุงตู่มาเป็นรัฐบาล ทุกคนหลายคนก็ตั้งข้อสงสัย หลายคนก็เคลือบแคลงใจว่าเอ๊ะ เราไล่ว่านเครือเราไล่บริวารของนักโทษชายทักษิณแต่อยู่ดีๆคนที่เคยร่วมรัฐบาลกับนักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับมาเป็นรองนายกในรัฐบาลลุงตู่ ใครไม่คิดแต่ผมคิด ผมคิดว่าคนคนนี้ ถ้าเป็น ข้อเปรียบเทียบก็เหมือนพวกสะเทินน้ำสะเทินบกพอสมควร ก็คือสามารถอยู่ได้หลายจำพวกหลายกลุ่มหลายน้ำ นี่ล่าสุดเพิ่งได้รับการแต่งตั้ง ให้เป็นที่ปรึกษาสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีครับพี่น้องครับ ก็ไม่รู้ว่าไปทำความดีอะไรกัน ก็ไม่รู้ว่าไปตกลงอะไรกัน โอเคละ รองนายกอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนนี้ที่ชื่อวิษณุเครืองาม ที่หลายคนเรียกว่าเนติบริกร ก็คือเป็นคนที่ใช้หลักกฎหมายเป็นคนที่ตีความกฎหมายเป็นคนที่นำกฎหมายมาบริการให้กับคณะรัฐมนตรีและคณะครม.ชุดที่ผ่านมาหลายคนมาแล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่จะถามก็คือว่า ก็ไหนบอกว่าเป็นคนที่เคยอยู่กับรัฐบาลคนดี ก็ไหนบอกว่า เป็นคนที่เคยอยู่กับรัฐบาลที่อยากจะทำให้ประเทศมันดีขึ้น แต่วันนี้ทำไมนายวิษณุเครืองาม คนที่บอกว่าตัวเองเป็นคนดีในยุครัฐบาลชุดที่แล้วถึงตบปากรับคำมาเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็คือรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินถูกต้องไหมครับพี่น้อง หลายคนเขาบอกว่ารัฐบาลชุดนี้ มันไม่เอื้อต่อการบริหารงานมันไม่เอื้อต่อการทำให้ประเทศดีขึ้น ลำพังมันจะสร้างปัญหา มันไม่มีผลงานอะไรที่เป็นรูปธรรมกับพี่น้องประชาชนนอกจากการช่วยนักโทษชายทักษิณไม่ให้ติดคุกถูกต้องไหมครับพี่น้อง และคนที่บอกว่าเที่ยงตรงต่อข้อกฎหมาย คนที่บอกว่าเป็นกูรูทางด้านกฎหมาย จะ ไปทำหน้าที่ยืนยันให้กับคณะรัฐบาลชุดนี้ทำไมล่ะครับพี่น้องครับ คุณต้องปฏิเสธ คุณต้องไม่รับตำแหน่งแบบนี้ แต่นี่หาไม่ล่าสุดเศรษฐาทวีสินออกมาให้สัมภาษณ์ผู้สื่อข่าวว่า จะแถลงอย่างเป็นทางการไม่เกินพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ กรณีแต่งตั้ง นายวิษณุเครืองาม เข้าใจว่าคงไปคุยกันเมื่อวานซืนที่ ข่าวออกมาว่าเศรษฐาทวีสินอ้างว่าไปปรึกษาหารือข้อกฎหมายหลังจากที่นายเศรษฐาทวีสิน โดนศาลรัฐธรรมนูญรับพิจารณาเรื่องที่ 40 สวไปยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ และนายวิษณุคนนี้แหละครับพี่น้อง ที่เป็นคนพูด กรณีนักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับมาพี่น้องจำได้ไหม และนายวิษณุคนนี้แหละครับ ที่เป็นรองนายกรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในยุครัฐบาลลุงตู่ในช่วงที่นักโทษชายทักษิณกำลังจะกลับมา และนายวิษณุคนนี้คือคนที่ไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ก่อนที่จะนำตัวนักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับมายังประเทศไทย พี่น้องพอจะมองข่าวลางออกแล้วใช่ไหม พี่น้องพอจะเห็นแล้วใช่ไหมว่า ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ยุคฝนตกขี้หมูไหลครับพี่น้องครับ นี่มันคือรัฐบาลที่เหมือนกับรัฐบาลในยุคปี 4950 ในยุคที่พี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ไล่นักโทษชายทักษิณซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักโทษจนนำมาสู่การปฏิวัติรัฐประหาร นี่คือหนึ่งในคณะรัฐบาลณช่วงเวลานั้นวันนี้ ถ้าไม่นับ รองนายกรัฐมนตรีพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ที่เป็น รองนายกใน ส่วนของพรรค ของลุงตู่ซึ่งปัจจุบันลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนั้น เราแทบจะไม่เห็นคนใหม่ที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีถูกต้องไหมครับพี่น้อง ส่วนใหญ่ก็หน้าเดิมๆส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มคนที่เคยสร้างปัญหาให้กับประเทศนี้ เคยมีปัญหาจากเรื่องที่พี่น้องประชาชนตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชัน เราไม่ได้บอกว่าคนเหล่านี้ทุจริตคอร์รัปชัน แต่เรากำลังจะบอกว่า ในห้วงเวลาที่พี่น้องประชาชนสงสัยในการบริหารราชการแผ่นดินว่ามีการทุจริตมีการเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้องมีการนำโครงการใหญ่ๆไปให้กับบริษัทว่านเครือที่ตัวเองได้ประโยชน์ คือคนที่กำลังบริหารประเทศในยุคปัจจุบันถูกต้องไหมครับพี่น้อง แล้วทำไมนายวิษณุเครืองามถึงยังอยากจะมาทำหน้าที่ หรือ8 ปีที่อยู่กับลุงตู่ ยัง ไม่พอแก่ใจยังไม่สาใจ หรือ8 ปีที่อยู่กับลุงตู่ อึดอัดที่จะทำหน้าที่มากกว่าสิ่งที่จะได้รับหลังจากนี้เป็นต้นไป เพราะ สมัยที่เป็นรองนายกที่ดูแลกฎหมายให้กับลุงตู่อาจจะ ต้องตรวจสอบนู่นแก้ไขนี่อาจจะต้องทำหน้าที่ที่ลุงตู่มอบหมาย แต่วันนี้ สิ่งที่อดีตรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามรับ ในการเป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนี้คณะรัฐมนตรีถือว่าเป็นการยอมรับว่าจะร่วมกันสังฆกรรมกับรัฐบาลชุดนี้ถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็ถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้ไปไอ้ที่เราเคยคิดว่า ไอ้ที่เราเคยคิดนะ ว่าจะเป็นคนดีแบบลุงตู่เราจะไม่คิดแล้วถูกต้องไหมครับพี่น้อง ก็เราก็จะต้องตรวจสอบหลังจากนี้ สำนักงานเลขาธิการ คณะรัฐมนตรีมีหน้าที่ในการพิจารณาระเบียบพิจารณาข้อกฎหมายพิจารณา ผลการประชุม อะไรต่างๆเกี่ยวกับคณะรัฐมนตรี เข้าใจว่าก่อนหน้านี้ ที่มีการเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีชุด2อยากจะให้นายพิชิตชื่นบานที่เพิ่งลาออกเพราะคปท.และ40 สวไปยื่นเลยหมดคนทำหน้าที่ตรงนี้เลยต้องรีบตั้งนายวิษณุเครืองามมาทำหน้าที่แทน เพราะมันไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราคาดเดาว่ากรณีจะต้องนำน้องสาวนักโทษชายทักษิณชินวัตรกลับมามันต้องใช้ข้อกฎหมายมันต้องใช้ระเบียบมันต้องใช้กฎเกณฑ์บางตัวที่จะเอื้อให้กลับมาแล้วไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวนี่คือข้อสงสัยครับพี่น้อง ตั้งให้เป็นที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการอันนั้นมันตำแหน่งทางการ แต่มันไม่จำเป็นต้องปรึกษาเรื่องนี้เรื่องเดียวถูกต้องไหมครับพี่น้อง มันก็ปรึกษาเรื่องอื่นมันก็หารือเรื่องอื่นได้เรื่องที่เป็นประโยชน์กับบริวารว่านเครือของนักโทษชายทักษิณชินวัตรอันนี้ก็ต้องฝากพี่น้องช่วยกันติดตาม ผมไม่เคยเชื่อคนที่บอกว่า ใช้คำว่าคนดีคนดีแต่พฤติกรรมบางพฤติกรรมมันเลวทรามยิ่งกว่าคนที่บอกว่าเป็นคนเลวด้วยซ้ำไป คนดีมันต้องดูกันยาวๆคนดีมันต้องดูพฤติกรรมทุกอย่างทุกสิ่งที่ปฏิบัติ คนดีที่ไหนไปสร้างกฎเกณฑ์ไปแก้ระเบียบไปทำให้คนไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวอันนี้เป็นคนดีไหมพี่น้อง ฉะนั้นแล้วฝากพี่น้องให้ช่วยกันติดตามครม.ชุดนี้รัฐบาลชุดนี้ดูท่าแล้วจะมีคนที่เกี่ยวข้อง กับรัฐบาลชุดแล้วแล้วมาร่วมอีกหลายคน เราจะเจอฝนตกขี้หมูไหลคนจะไหลมารวมกันอีกครั้งอย่างแน่นอน แล้ววันนั้นเราจะได้พิสูจน์กันว่าระหว่างเราที่เป็นพี่น้องประชาชนกับรัฐบาลที่บอกว่าไม่ทำหน้าที่ให้กับพี่น้องประชาชนใครจะอยู่ใครจะไปถูกต้องไหมครับพี่น้อง กรณีทักษิณ เรื่อง112หลังจากนี้ อาจจะต้องไปอีกหน่วยงานหนึ่งขอ ทำเรื่องข้อมูลเช็ครายละเอียดทางคดีไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้มะรืนนี้ว่า กองทัพบกยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีที่มีการนำไปฟ้องร้อง กรณีมาตรา112หรือไม่หากมี ข้อมูลใหม่หากมีสิ่งที่เกี่ยวข้องเราคงต้องเดินทางไปยังกองทัพบกภายในอาทิตย์นี้เพื่อไปบอกว่า มีความคิดเห็นอย่างไรต่อกรณี112ของนักโทษชายทักษิณชินวัตรดีไหมครับพี่น้องครับ ก็ดูกองทัพบกเองก็เงียบเหลือเกิน ดูกองทัพบกเองก็ตอนที่ ไปฟ้องร้องดำเนินคดีก็ขึงขังฮึดฮัดสมชายชาติทหาร แต่วันนี้ชายชาติทหารที่อยู่ที่กองทัพบกไม่รู้หายหัวกันไปไหนหมดกรณี112ก็เดี๋ยวเราอาจจะไปกระตุ้นในฐานะของพี่น้องประชาชนนี่แหละเราก็เป็นทหารของชาติของบ้านของเมืองถูกต้องไหมครับพี่น้อง ทหารของพระราชาที่ปกป้องสถาบัน ทหารของแผ่นดินนี่แหละ ไม่ต้องมีตำแหน่งแห่งหนไม่ต้องมีเงินเดือนแต่เราก็พร้อมที่จะปกป้องชาติบ้านเมือง นี่สำคัญกว่าสิ่งใดที่สุด เราวันนี้ ขึ้นมาทักทายรวมทั้งแจ้งภารกิจคร่าวๆ ที่สามารถจะเป็นไปได้ในอาทิตย์ที่จะถึงนี้รวมทั้ง แจ้งสถานการณ์ล่าสุด ซึ่งพรุ่งนี้ก็อาจจะต้องเป็นข่าวใหญ่ พรุ่งนี้สำนักงานอัยการสูงสุดคงแถลงอย่างเป็นทางการกรณีที่นักโทษชายทักษิณส่งทนายไปเลื่อนการส่งตัวไปยังศาลอาญา พรุ่งนี้เรากลับมา ติดตามสถานการณ์กันต่อและมาร่วมประเมินร่วมกัน รวมทั้งเราจะมีทางออกของเรื่องอื่นๆอย่างไรพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ